นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาที่ข่าวอีกข่าวหนึ่ง
ครับผม
อันนี้ก็ข่าวดีเหมือนกันคุณพี่ค่ะเป็นข่าวของพี่อีฟนะคะ
อืม
พี่อีฟทายาทสุดรักสุดหวงของอาต้อยเศรษฐากับอาเปียกอรัญญาค่ะ
ครับผม
ล่าสุดนะคะ มีข่าวดีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยเพราะว่าคุณแฟนเนี่ยนะคะก็คือคุณต้นเติมศักดิ์เนี่ยนะคะเขาไปทำการเซอร์ไพรส์นะที่สหรัฐอเมริกาเลยก็คือไปร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนนะงานตกงานแต่งเสร็จแล้วอ๋อ
เออ คือประเด็นคือไปร่วมงานแต่งคนอื่น
ใช่
แต่ก็ไปขอแต่งของตัวเองซะด้วย
เซอร์ไพรส์เลย
เออ
นี่นี่นี่คุณผู้ชมดูนะคะคือมีการแบบคุกเข่าขอแต่งงาน
เออ
หวานมาก
อ่าอันนี้อันนี้
คือมันเป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงนะ พี่ก๊อฟรู้หรือเปล่า ที่โดนผู้ชายคุกเข่าขอแต่งงานเนี่ย
ต้องคุกเข่าว่างั้น
อ่ามันเป็นธรรมเนียมฝรั่งไง
ไม่เห็นยากเลยคุณอยากให้แฟนคุณคุกเข่าคุณก็เตะตัดขาแฟนคุณเดี๋ยวก็คุกเข่าลงไปเอง
โอ้ย เดี๋ยวปุ๊บนะเพิ่งดูโอลิมปิกใช่ไหม
เออเตะตัดขาซะก็จบสิ้นนะฮะอ้าวนักข่าวของเราฮะก็ไปเจออาต้อยมานะครับก็เลยไปถามว่าอาต้อยรู้สึกยังไง
โอ้ยก็นี่แหละ ค่ะ อืม
กับ moment นี้ของลูกสาวอาต้อยบอกดีใจมากนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่เคยคิดเลยว่าลูกสาวจะมี moment แบบโดนคุกเข่าขอแต่งงานผมชอบคำตอบนี้มากอา
เป็นไงคะ
ทำไมอาอีฟดูยังไงเหรออีฟดูกระเปิ๊บกระป๊าบ ดูไม่น่าจะแบบเจอเซอร์ไพรส์อย่างนี้เหรออายังไงเออนะฮะนักข่าวถามอีกบอกแล้วเป็นไงว่าที่ลูกเขยอาต้อยบอกลูกเขยคนนี้ชอบถูกใจ
อ่า ค่ะ อืมอืม
เพราะว่าตั้งใจทำงานนะครับก็เลยลุกถามอีกอาต้อยแล้วสินสอดล่ะ
ค่ะ เออ
ผมนะอาต้อยอาต้อยพูดประโยคนี้มาผมอยากจะสมัครเป็นลูกเขยอา
ทำไมคะ
แต่ไม่ทันเพราะผมมีเมียแล้ว
เออ นั่นไง
อาบอกไม่คิดค่าสินสอดใดๆทั้งสิ้นทำไมอาไม่บอกผมก่อน อันนี้ผมพูดเล่นเดี๋ยวกลับไปเมียผมดึงหู
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปตาย เดี๋ยวตายอ่ะ เออ
เดี๋ยวมีเรื่องเมียจ๋าอันนี้ผัวพูดเล่นนะจ๊ะ เอาฟังเสียงอาต้อยดีกว่าเชิญครับ
ค่ะ
อ๋อ รู้แต่ว่าวันที่มั่นเนี่ย มันเป็นเซอร์ไพรส์จริงๆ พ่อแม่เขาก็ไม่บอกนะเขาเฉยไว้นะครับแต่ว่ารู้จักกันมานานแล้ว
ก่อนหน้านี้ทางฝ่ายชายเขาได้มาแบบ ขอเป็นกะทางการ
อ๋อ พอเขาเขาเขาเริ่มจะชอบกันเนี่ยเขาก็จะมาที่บ้านเกือบทุกวันแล้วตอนนี้ นะครับก็มาคุยกับพ่อมาคุยกับแม่ อ๋อจริงๆมันผ่านในวันแรกแล้ว เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเห็นก็รู้แล้วว่าเขาเป็นเป็นคนค่อนข้างดีแล้วก็เป็นคนเอางานเอาการก็จนกระทั่งเราต้องบอกต้องเตือนเรื่อยๆว่าอย่าทำงานให้มันมากนักเวลามีครอบครัวแล้วเนี่ยอยู่ต้องดูแลครอบครัวด้วยก็ดีใจนะฮะดีใจแม่แม่เขาก็ดีใจ แล้วก็คนก็มาแสดงความยินดีกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย <laughs> งงเหมือนกันแต่ก็ยังยังติ่งติ่งกันไหมว่า นามสกุลศิลาฉายานะ อยู่บ้านพ่อนะ <laughs> ต้องแต่งข้าวใช่ใช่ แต่ว่าคาดว่าไม่เกินปีนี้ครับ
อ่าครับอย่างนี้จะเรียกสินสอดแพงไหมเอ่ยไหมฮะ
ไม่เลยฮะโอ้โหขายออกกระบุญแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เรียกร้องไม่เรียกร้องครับแต่ว่า ผู้ชายก็เป็นคนเป็นคนดีแล้วก็มีหลักมีฐาน เขาเขามั่นกันที่โน่นเลยเขามั่นกันที่โน่นมีเขาจัดงานเล็กๆสำหรับในในกลุ่มญาติญาติเขาอะค่ะเราดีใจนะครับดีใจแต่ว่า ใจหนึ่งก็ยังเออ เรา เลี้ยงดูมา สามสิบ กว่าปี แต่ว่าด้วยความมั่นใจว่าเขาต้องดูแลลูกเราได้ดี ก็ค่อยค่อยๆคลายความวิตกกังวลอะไรไปเยอะ
อ่าดีใจด้วยกับอาต้อยนะครับ
โอ้ยค่ะค่ะ
แล้วก็น้องอีฟ แล้วก็อาเปียกนะครับเออจริงๆแล้วคือผมจะบอกให้ว่าผู้ชายคนนี้นี่ต้องโชคดีมากนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเอาจริงๆเนี่ยคือโดยภาพนะฮะคุณคุณผู้ชมจะเห็นแบบน้องอีฟเหมือนแบบ เหมือนเขาเรียกอะไรเดียเป็นภาพแบบเป็น เป็นเด็กนอกหน่อยๆอ่ะ
อือหือ
แต่จริงๆแล้วครอบครัวนี้เขาห่วงลูกสาวมากนะ
นั่นไง
เออนี่เขายอมนะ
ค่ะ ใช่
ยอมให้แต่งงานนะเออโชคดีมาก
แล้วอาต้อยก็แอบกระซิบบอกผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะคะว่าถ้ามีหลานเนี่ยได้ฝาแฝดเลยก็ดีได้แบบชายหญิงเลยอย่างนี้คืออยากอุ้มหลานแล้ว
ครับ คือเรื่องนี้อาควรจะคุยกับอีฟก่อน ว่าอีฟไหวไหม นะอาทองแรกเอาสองเลยเหรอยังไงอา